มีคนสอบถามเข้ามาว่าโพสต์ลง Facebook ไม่ได้เอ่ยชื่อนะครับ เป็นการโพสต์ข้อความลอยๆ แต่ทำไมคู่กรณีถึงฟ้องคดีหมิ่นประมาทโดยการโฆษณามาได้นะครับ วันนี้นะครับก็มีคนมาสอบถามทางทนายเจนะครับ เอาโพสต์ที่ตัวเองโพสต์ลง Facebook นะครับมาให้ดูพร้อมคำฟ้องนะครับผมก็ตรวจสอบรายละเอียดดูแล้วนะครับ โอเคก็ตรงตามที่เขานะครับบอกมานะครับว่าเขาโพสต์นะฮะ มันไม่ได้ระบุชื่อนะครับ โพสต์ประมาณทำนองว่าที่เข้ามาส่องเนี่ยนะมีความสัมพันธ์อะไรกับสามีหรือเปล่านะครับ รวมถึงนะมีคำว่าตอแหลด้วยนะครับ ซึ่งคำว่าตอแหลเนี่ยมันไม่ใช่คำหมิ่นประมาทก็จริงนะครับ แต่เป็นคำดูหมิ่น อันนั้นน่ะเป็นความผิดลหุโทษนะครับ โทษจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือนปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทนะครับ แต่ถ้อยคำข้อความที่บรรยายฟ้องมานะครับบรรยายฟ้องในลักษณะว่าไอ้ข้อความที่บอกว่ามีความสัมพันธ์กับทางสามีเนี่ยโอเคว่ามันมีการตั้งคำถามกันก็จริงนะครับ ไม่ได้ระบุไม่ได้เอ่ยชื่อนะครับ แต่คู่กรณีเขาอ่านแล้ว <laughs> เขาเข้าใจว่าเป็นเขาอะครับ ต้องแยกแยะก่อนนะครับคุณผู้ชมครับ การที่คุณโพสต์อะไรใดๆลงไปนะครับ แม้มันจะไม่ผิด แม้มันจะไม่ได้เอ่ยชื่อนะฮะ แต่ถ้าหากว่าคู่กรณีเขามองว่าเขาเสียหาย เขามีเงินว่าจ้างทางทนายฟ้องศาลมันก็ฟ้องกันได้หมดเลยครับนะ แต่จะผิดถูกประการใดศาลจะตัดสินลงโทษหรือไม่ เป็นเรื่องเทคนิค เป็นเรื่องเอ่อทางพิจารณานะครับ ในการที่จะต้องไปสู้คดีกันนะ ทีนี้แล้วนะครับ การที่โพสต์แบบไม่เอ่ยชื่อถามว่ามันเอาผิดไม่ได้เลยเหรอนะครับ ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าหลายๆเคสนะครับ มันก็ไม่มีการเอ่ยชื่อครับนะ แต่ทำไมถึงมีแนวคำพิพากษาของศาลฎีกาที่สามารถลงโทษได้นะครับ คือถ้าหากว่ามันมีการยืนยันตัวตนบางอย่างนะครับ เช่นมีอักษรย่อหรือคอมเมนต์นะ เข้ามาพูดคุยข้างใต้คอมเมนต์ไปในลักษณะที่สามารถบ่งชี้ได้ว่าเป็นใครนะครับ อันนี้เนี่ยนะ มันก็สามารถดำเนินคดีได้นะครับ เพราะว่าผู้เสียหายเขามั่นใจว่าเป็นเขาอะนะฮะ ที่ที่คุณโพสต์นะฮะ คือถ้ามันจะไม่ผิดเลยนะฮะ หนึ่งคือข้อความข้างบนเนี่ยต้องไม่มีข้อความดูหมิ่นหรือข้อความหมิ่นประมาทนะครับ ซึ่งผมก็ตรวจสอบแล้วนะฮะ มันก็มี